สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย คุยไปขายไป วันนี้มา ในผ้าทอยกดอก ลายอะไรครับใครพอจำได้บ้าง ลายสับปะรดสีคราม นะครับสีคราม เกาะเชิงดิ้นทองมีหน้านาง แต่ไม่มีผ้าพื้น ไม่มีผ้าพื้น อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่ นะครับไม่แพงเท่าไหร่สามารถเข้าถึงได้ แต่คนที่ซื้อผ้า ลูกค้าที่รู้ว่าลุงชัยขายผ้าอย่างไงนะครับตามเกรดตามคุณภาพตามราคาก็สมราคากันอันนี้ 4,800 นะครับ 4,800 ตอนนี้ ต้องกางดู ว่าสวยไหมลองดูสิครับหน้าเต็มๆดูสีสิครับ สีคลาสสิกมากเลย ดูเชิงสิ ทีนี้แดดมาปุ๊บมันก็จะจางลงจริงๆคือเป็น ดิ้นทอง ตัดได้เฉพาะท่อนล่างนะครับไม่มีผ้าพื้น ก็ ลุงชัยก็ช่วงนี้ก็เตรียมงาน ที่จะออกงานใหม่อยู่ประมาณสักไม่เกินเดือน1เดือน2นี่เดือน1นะครับเดือน2ไม่เกินเดือน3คงจะได้ออกแล้วครับลายใหม่ไม่มีที่ไหน ลายคิดค้นขึ้นมาใหม่ทำใหม่หมดเลยทุกอย่างทำใหม่หมด ไหม ลักษณะของไหมช่างทอช่างย้อมอะไรเปลี่ยนหมดเลย ดูสิครับมันจะได้ขนาดไหนก็ ขอแรงเชียร์แรงใจกันด้วยนะ เพราะว่าแต่ราคาจะสูงกว่านะครับราคาจะสูงกว่าผ้าธรรมดาทั่วไปอย่างนี้ มันเป็นผ้าที่ทอพิเศษ นะครับได้ช่างทอพิเศษมาแพงกว่ากันไม่มากนักแต่รับรองได้ว่าไม่โหลนะครับไม่ใช่ผ้าลายโหล ถึงตอนนั้นเป็นผ้าที่เดียวๆถ้าไม่มีที่ลุงชัยร้านผ้าไหมจองโฮแล้ว ในเครือข่าย อีกร้าน2ล้านนอกนั้นไม่มีแล้วครับไม่ขายออกไปเองนอกจากเป็นตัวแทนตัวแทนก็ยังไม่มีตอนนี้ตัวแทนก็ยังไม่มีก็ขายไป ยังไม่ออกตัวบอกกล่าวกันไว้อันนี้เป็นลาย อะไรก็บอกแล้วราคาก็บอกแล้วหมายเลข J1620 ลายสับปะรดสีคราม ทดสอบทดลองออก คลิปละผืนคลิปละผืน ผมว่าดีกว่าไม่สับสน เวลาเห็นหน้าผ้าหรือเห็นหน้าคลิปรู้ละ บอก คุณลูกค้าได้เลยว่าอยู่หรือไม่อยู่ไปหรือยังส่วนมากเมื่อวาน โพสต์ก็ นะครับเขาก็เห็นกันนะลองดูกันครับเดี๋ยว ช่วงไหน ที่มีผ้าสวยๆเป็นมัดหมี่เข้ามาก็จะเอาเข้ามาทำอัดคลิปอีก ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไงก็ช่วยส่งแรงใจก็คือกดไลค์กดแชร์กดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากกดไม่อยากกดก็ไม่ต้องกด <laughs> นะ แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อมาในภาพนิ่งนะครับจะมีช่องทางติดต่อกันอยู่นะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ให้ความอนุเคราะห์ร้านผ้าไหมจองโฮมาโดยตลอดครับสวัสดีครับ